British นะฮะ อังกฤษฮะ are facing a major mortgage crisis as lending rate soar นะครับ โอ้โห น่าสนใจข่าวนี้นะสำหรับเพื่อนๆที่จะซื้อ mortgage ในอังกฤษนะไปเช่าบ้านหรือว่าไปซื้อบ้านเนี่ย the average two-year fixed rate mortgage นะครับ on resident properties in Britain นะ rose นะฮะ ขึ้นนะครับ ห้าจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ Friday to หกจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้ค่อนข้าง crisis นะบ้านที่อังกฤษเนี่ยพอขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันหนักไปนะฮะ แล้วก็เศรษฐกิจจีนอังกฤษเองไม่ค่อยดีนะ เงินเฟ้อมันหนักหนักจนบ้านเนี่ยราคาขึ้นไปไกลพอสมควรนะ แล้วก็ short term bond yield เนี่ย are at fifteen years high นะ โอ้ก็เรียกว่าไอ้ short term เนี่ยไอ้บอนด์แบบระยะสั้นเนี่ยขึ้นไประดับ หกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ไอ้บอนด์ระยะสั้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรครับ ย้ำอีกรอบ ตอนนี้มันจะเกิด inverted yield curve ถูกป่ะ inverted yield curve เนี่ยขออนุญาตพูดแบบเร็วนะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้เรื่อง inverted yield curve ก็ไปตามดูคลิปหลังๆได้นะ ในคลังความรู้ว่าเราทำไปเยอะแล้วนะฮะการขึ้นดอกเบี้ยของแบงก์ชาติเนี่ยหรือ บี โอ อี ของอังกฤษเนี่ยมันก็จะก่อให้เกิด inverted yield curve นั่นแหละ การประกาศขึ้นดอกนะอย่างถ้าเป็นอเมริกาก็ Fed Fund Rate การขึ้นดอกขึ้นดอกขึ้นดอกแบบนี้เรื่อยๆเนี่ยมีผลกระทบต่อดอกระยะสั้นนะไม่ใช่ระยะยาว งั้นระยะสั้นมันจะโก่งตัวขึ้นนะครับ งั้นระยะสั้นตอนนี้สูงสุดในรอบ สิบห้า ปี โอ้โห น่าสนใจนะครับ แล้วก็ไอตัวหกได้สูงไปถึง หกเปอร์เซ็นต์ เลย เอ่อหนักนะ ซื้อบ้านตอนนี้ กู้ซื้อบ้านตอนนี้ก็หนักนะ งั้นใครจะซื้อบ้านตอนนี้ต้องคิดหนัก มีเพื่อนผมหลายคนก็เตรียมหาบ้านในอังกฤษกันเยอะนะ คนไทยเนี่ยแหละนะ ซื้อบ้านในอังกฤษกันเต็มเลยนะ อืม อยากซื้อกันไม่ใช่ว่าซื้อกันเต็ม อยากซื้อกันนะ ถ้าดูจากข้อมูลตอนนี้ก็ต้องบอกว่าไม่น่าซื้อเท่าไหร่นะ <laughs> ตอนนี้คือซื้อแล้วก็เหนื่อยนะ ติดภาระนะ ติดดอยอยู่พอสมควร แล้วก็เหมือนวิกฤตกำลังจะก่อตัวแล้วนะฮะ เอ่อ ทำยังไงนะ พอมัน inverted yield curve เนี่ย แสดงว่าไอ้ดอกเบี้ยระยะยาว ดอกเบี้ยระยะยาวเรามักจะดูที่ สิบ ปีเนาะ ดอกเบี้ย สิบ ปีเป็นดอกเบี้ยที่ใช้คำนวณซื้อบ้าน ดอกเบี้ยที่ทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ การแก้ดอกเบี้ย สิบ ปีเนี่ยต้องใช้ คิว ที ในการแก้นะครับ ถ้าเราทำ คิว ที ควบคู่ไปด้วยเนี่ย มันก็คือการโก่งดอกเบี้ยระยะสั้นด้วยการเพิ่มขึ้นดอกใช่ไหม ขึ้นดอกเนี่ยมีผลกับดอกเบี้ยระยะสั้น การทำ คิว ที มีดอกเบี้ย มี มีผลกับดอกเบี้ยระยะยาว ถ้าเราปรับ คิว ที ไปด้วยเนี่ย ไอ้ดอกเบี้ยระยะยาวก็จะสูงขึ้น นั้น inverted yield curve มันก็จะไม่ค่อยโก่งเท่าไหร่ เพราะมันดันทั้งสองข้างเนาะ ดันข้างซ้ายขึ้น ดันข้างขวาตามนะฮะ แต่ว่าดันไปดันไปพร้อมๆกันแบบนี้ แต่ว่าถ้าเราดันแต่ซ้ายและขวาไม่ดันนะ ไอ้เนี่ยมันก็จะโก่งมากเกินไปนะ แต่ถ้าเราดันไปพร้อมๆกันเนี่ย มันก็จะ มันก็จะไม่โก่งมากนะครับ อ้าว ทำไมไม่ดันอย่างนั้นล่ะ ไอ้ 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 ไอ้ทำ คิว ที มากๆ มันก็มีผลกระทบอีกนะเพื่อนๆนะ งั้นลองไปศึกษาดูแล้วกันนะว่า มันจะมีผลอะไร มันมีผลกระทบต่อภาคเอกชนนั่นแหละนะ กับการกู้ยืมเงินของเขานะ แล้วเงินมันก็จะ เอ่อ คือต้นทุนทางการเงินมันจะสูงขึ้น แล้วก็ทำให้ เอ่อ เศรษฐกิจย่ำแย่นะ แล้วก็คนก็จะ เอ่อ บริษัทต่างๆก็จะอยู่ลำบากนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แก้เรื่องพวกนี้ไม่ง่ายนะ ผูก ผูกพันมั่วซั่วกันไปหมดนะ หลายคนถึงบางทีก็เบื่อหน่ายเรื่องของการพิมพ์เงินนะ พอ มนุษย์เราพิมพ์เงินกันเข้าไป เราไปกวนระบบให้มันขุ่นน่ะ เอ่อ ระบบน้ำมันใสอยู่ใช่ไหม เราก็ไปกวนมันด้วยการใส่มันอะไรลงไปก็ไม่รู้ แล้วน้ำมันก็ขุ่นนะครับ พอน้ำมันขุ่นเสร็จวันนี้เราก็อยากให้น้ำมันใสใหม่ เราก็ไปใส่สารส้มแกว่งตกตะกอน อะไรก็ว่าไป ไอ้พอเราไปใส่สารส้มอะไรก็ตามแน่นอนแหละ มันสุดท้ายมันกลับมาใสได้ แต่มันแลกด้วยอะไรอะครับ อย่างอื่นมันก็จะหายไป แร่ธาตุบางส่วนก็หายไป หรือบางทีคุณก็ไปกรองเอาบางส่วน คุณก็ไปเติมสารอะไรบางอย่าง ถึงมันจะใสแต่มันกลับมามันก็ไม่ได้เหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อืม อะไรแบบเนี้ยนะครับ แล้วพอเราโลกเราทำแบบนี้มาบ่อยๆเนี่ย กวนกันบ่อยๆ มันก็เรื้อรังนะ ก็จนเคยตัวว่าทำให้มันขุ่นเดี๋ยวก็ทำให้มันใสได้ แต่ทุกครั้งที่กะให้มันกลับมาใสเนี่ย มันมีความล้มเหลวนะ มันมีคนบาดเจ็บล้มตายนะฮะ นี่คือต้องสังเวยตลาดไป อืม ซึ่งส่วนตัวก็ไม่ค่อยเห็นด้วยนะ ก็ไม่ต้องทำบ่อยๆ มันก็จะดีนะ ทำให้มันดีด้วยตัวมันเองได้ไหมนะฮะ บางทีเราก็พิมพ์เงินกันจนไร้ความรับผิดชอบเกินไปนะ ผมก็ไม่ค่อยนโยบายเริ่มพิมพ์เยอะๆเกินเหตุ นะ ก่อนหน้านี้ก็ ก็อ้างว่าพิมพ์แบบจำเป็นนะว่าก็เห็นอยู่บางทีมันก็ไม่ได้จำเป็นนะ บางทีก็พิมพ์เกินเหตุจริงๆนะ แล้วมันก็ไปตกที่ตลาดทุน แล้วตอนนี้เราก็มาใช้กรรม ไอ้ ไอ้ ไอ้ตอนพิมพ์เงินก็อาจจะอ้างว่านี่ไง ก็ตอนพิมพ์เงินก็ร่ำรวยกันไปเรียบร้อยไง ใช่ แต่มันรวยแบบรวยกระจุกไง คือ
Basis points.
คือมันไม่ได้ มันไม่ได้มาถึงคนยากคนจนเลยนะ มันก็ไปอยู่แค่ตรงนั้นนะนะฮะ มันรวยกระจุกไง แต่ตอนจนกระจายเนี่ย ตอนใช้กรรมเนี่ย ทุกคนรับผิดชอบนะ ไอ้เนี่ย ไอ้สเต็ปเนี่ยที่ผมไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่กับการพิมพ์เยอะๆแบบนั้นนะฮะ